สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพผมรชตมูลทรัพย์นำทุกท่านมาที่บ้านทิศไทยตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครครับมาวันนี้มาเยี่ยมพี่ธนูภูมิลาครับสวัสดีครับพี่ธนูครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
มาเยี่ยมพี่ธนูปรากฏว่ามาเห็นปัญหาของพริก
ครับผม
ของพี่ธนูปัญหาคืออะไรครับพี่ธนู
ครับ ใบมันกูดครับ
ใบมันหงิกงอเนาะสีมันออก
ครับผม อ่าครับผม
เหลืองๆ จะมี บางจุดจะเป็นแดงๆไม่ไหม้ด้วยนะครับ
ครับผมเป็นกุ้งแห้งครับ
เป็นกุ้งแห้งเนาะ
ครับผม
ผลของมันเป็นยังไงครับ
ผลว่ามันไม่สุกแล้วมันจะร่วง
อือฮึ มันจะร่วง
ขนาดนี้เราจะร่วงครับร่วง
อ๋อจะร่วงจะเน่า
ครับผลครับ
มันเป็นมานานหรือยังครับตัวนี้
เป็นประมาณสัก2-3 อาทิตย์สักประมาณ3 อาทิตย์ครับ
อ๋อ 2-3 อาทิตย์แล้วเนาะ
ครับผม
วันนี้เราก็เลยจะมาลองใช้ SAPP SPARK ของเรา
ครับผม
ฉีดพ่น ดูซิว่าอาการจะเป็นยังไง
ครับผม
นะครับอีกสัก2 สัปดาห์เราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองให้พี่ธนูไปฉีดดูครับ
ครับผม ครับผม ครับ
เอาละครับเราได้ฉีดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับกับพริกของพี่ธนูที่มีปัญหาใบหงิกใบงอนะครับผลไม่โตเต็มที่
ครับผม
แล้วก็หล่นร่วงไปเสียหายนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราฉีด SAPP SPARK ไปแล้วอีกสัก2 สัปดาห์
ครับผม
กลับมาดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งนะครับครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ธนูครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม